ครับข้อ 5 ก็เป็นข้อง่ายข้อนึงเลยเนาะ กระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับบอกเส้นทแยงมุมมาให้หาพื้นที่นะ ก็เข้าสู่ พื้นที่ กระดาษ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยเป็น สี่เหลี่ยมที่เส้นทแยงมุมมาตัดกันเป็นมุมฉากตอนหาพื้นที่มันก็เลยใช้สูตร เศษ1/2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุม สมัยเรียนป .6 สี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสี่เหลี่ยมลูกว่าวนะครับใช้สูตรนี้ได้หมดนะครับสูตรนี้จะใช้ได้เนี่ยเส้นทแยงมุมต้องตัดกันเป็นมุมฉากนะครับ ก็เหมือนที่เคยยกตัวอย่างให้ดูตอน เล็กๆกันเนาะป.6 กันเนาะ ถามว่าสี่เหลี่ยมรูปนี้ จัตุรัสไม่ใช่ เปียกปูนก็ไม่ใช่ ลูกว่าวก็ไม่ใช่ นะครับแต่เส้นทแยงมุมมันตัดกันเป็นมุมฉากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ใช้สูตรนี้ได้นะครับ มันก็ใช้สูตรนี้ได้นะ ขอให้เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนะครับใช้ได้นะ เห็นครับ รูปนี้เนี่ยอย่าเข้าใจว่าเป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับนิยามของสี่เหลี่ยมรูปว่าวมันมีอยู่มันบอกว่าต้อง มีด้านที่ประชิดกันยาวเท่ากัน2คู่ นะ ต้องมีด้านประชิดก็คือติดกันมีด้านที่ติดกันยาวเท่ากัน2คู่ นะ แต่ว่ารูปนี้ไม่มี มันจึงไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะ เส้นทแยงมุมเส้นหนึ่งยาว32อีกเส้นหนึ่งยาว40นะหน่วยเป็นเซนติเมตรเพราะฉะนั้นพื้นที่ก็ต้อง นะพอมันคูณกันมันจะกลายเป็นพื้นที่แล้ว ดังนั้นหน่วยตรงนี้ต้องใส่หน่วยของพื้นที่นะครับ โอเค2ไปตัด ได้20 20คูณ32ก็640 640ตารางเซนติเมตร